สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อครับก็ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาสามารถทำได้สำเร็จเอาชนะสวีเดนไปได้แล้วก็การันตีผ่านเข้าสู่ในรอบ สิบหก ทีมแต่ว่าก็ยังเหลือการแข่งขันอีกแมตช์หนึ่งกับเนเธอร์แลนด์นะครับเพื่อที่จะชิงการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ มีผลต่อในเรื่องของอันดับโลกด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทีนี้มาดูสรุปผลการแข่งขันโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้แล้วก็รายละเอียดอื่นๆสำหรับทางด้านทัดดาวแมตช์นี้นะครับก็ทำได้แบบเต็มที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องชมทัดดาวด้วยนะแล้วก็ผู้เล่นทุกคนรวมถึง สำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามี line up การวางตัวผู้เล่น ที่เป็นแบบเสถียรภาพทีมแล้วนะเท่าที่ดูนะครับมาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยครับ สรุปผลการแข่งขัน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ คู่ระหว่างเปอร์โตริโกเจอกับกรีซผลการแข่งขันเปอร์โตริโกแพ้กรีซไป หนึ่งต่อสาม เซตสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาเช็กเกียเฉือนเอาชนะสโลวีเนียไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสาม คู่ต่อมาเนเธอร์แลนด์เอาชนะอียิปต์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม อ่ะเป็นสาย เอ สายเดียวกับไทยเรานะก็เนเธอร์แลนด์ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหนือชั้นกับอียิปต์ระดับหนึ่งเลยนะครับ คู่ต่อมาอิตาลีเอาชนะคิวบาไปได้ สามต่อศูนย์ เซตชนะแบบขาดลอยนะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้าต่อแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบหก คู่ต่อมาบราซิลเฉือนเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสาม คู่ต่อมา ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คู่ต่อมา ทีมชาติไทยเอาชนะสวีเดนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คู่ต่อมาเบลเยียมเอาชนะสโลวาเกียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด อันนี้คือสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันครับแข่งขันอีก สี่ สายนะครับซึ่ง มีการแข่งขันแบบสลับวันกันสาย A B C แล้วก็ D E F G นะครับทีนี้แมตช์การแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ดังนี้คู่เวลา สิบหกนาฬิกามี สอง คู่ คู่ระหว่างแคนาดาเจอกับสเปน แล้วก็โดมินิกันเจอกับเม็กซิโก คู่แข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามี สอง คู่ คู่ระหว่างเยอรมนีเจอกับเวียดนามมาดูสาวเยอรมนีปะทะเวียดนามกันจะเป็นยังไงครับ และอีกคู่หนึ่งก็คือญี่ปุ่นเจอกับยูเครน คู่ต่อมาแข่งขันกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมี สอง คู่ครับ คู่ระหว่างตุรกีเจอกับบัลแกเรีย แล้วก็จีนเจอกับโคลอมเบีย และการแข่งขันอีก สอง คู่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ระหว่างโปแลนด์เจอกับเคนยา แล้วก็เซอร์เบียเจอกับแคเมรูน อันนี้คือโปรแกรมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ทีนี้มาโฟกัสที่แมตช์การแข่งขันแมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยเรานะครับ แข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนั่นเองสาย A เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์อ่าแมตช์นี้นะครับก็จะยื้อแย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับ ใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่มระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่หินแล้วก็หนักมากๆ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์อันดับเก้าของโลกตอนนี้นะครับ ส่วนไทยเราตอนนี้ขึ้นมารั้งอันดับที่ สิบแปด ของโลกแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะ ก็ถือว่าเต็มที่พยายามขึ้นมาได้ถึง สาม ขั้นแล้วนะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะ ขอให้กลับไปสู่ขั้นเดิมที่ตนเองเคยอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับอ่าทีนี้คะแนนล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในแต่ละสายก็ขอสู่ฮกทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของสาย A นะครับ ตอนนี้ยังนำรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนครับ สาย A ไทยเราแข่ง สอง ชนะ สอง แมตช์นะครับ ได้มา หก แต้มเสียเซตให้กับอียิปต์ไป หนึ่ง เซตนะครับ รั้งอันดับที่หนึ่งของสาย A แล้วก็อันดับสองเนี่ยจะเป็นเนเธอร์แลนด์ครับ แข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์มี ห้า แต้ม เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะสวีเดนได้ สามต่อสอง เซตนะ แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยเป็นสวีเดนครับ มี หนึ่ง แต้มจากการที่แพ้เนเธอร์แลนด์ สองต่อสาม เซต ซึ่งแข่ง สอง แมตช์แพ้ทั้ง สอง แมตช์ไม่มีแต้ม และอันดับสี่ อียิปต์นะครับ ไม่มีแต้มเหมือนกันแข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์แล้วก็ได้มา หนึ่ง เซตจากทีมชาติไทยของเรา ซึ่งผลการแข่งขันแบบนี้นะครับ ถึงจะเหลือคนละ หนึ่ง แมตช์ก็ตามเนี่ย เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไทยเรากับเนเธอร์แลนด์เข้ารอบ สิบหก ทีมแน่นอน แต่จะเข้าในแบบแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่มเท่านั้นเอง ก็ปะทะกันในแมตช์สุดท้ายครับ ต่อมาสาย B ตอนนี้อิตาลีรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนครับแข่งสองชนะสองมีหกแต้มอันดับสองเป็นเบลเยียมแข่งสองชนะสองมีหกแต้มอันดับสามสโลวาเกียอันดับที่สี่คิวบา ก็คือแข่งสองแมตช์แพ้ทั้งสองแมตช์ไม่มีแต้มทำให้อิตาลีกับเบลเยียมเนี่ยนะครับ เข้ารอบสิบหกทีมชัวร์แล้วสโลวาเกียกับคิวบาเนี่ยก็คือตกรอบชัวร์ถึงจะมีการแข่งขันเหลืออีกหนึ่งแมตช์ก็ตามครับ ต่อมาสาย C สาย C ตอนนี้บราซิลรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนครับแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีห้าแต้มอันดับสองฝรั่งเศสแข่งสองชนะหนึ่งมีสี่แต้มอันดับที่สามกรีซ แข่งสองชนะหนึ่งมีสามแต้มแล้วก็อันดับที่สี่เปอร์โตริโก แข่งสองแพ้ทั้งสองแมตช์ไม่มีแต้มอ่าทีนี้ อ่ากลุ่ม C นะครับบราซิลการันตีเข้ารอบสิบหกทีมแน่นอนส่วนฝรั่งเศสกับกรีซนะครับแย่งกันเข้า ก็ใครจะได้เข้าในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่มก็มาดูกันแต่ที่แน่ๆนะครับยัง confirm การันตีไม่ได้สำหรับฝรั่งเศสกับกรีซต้องวัดกันแมตช์สุดท้ายส่วนเปอร์โตริโกตกรอบชัวร์แล้วครับ ส่วนมากลุ่ม D ครับ กลุ่ม D เนี่ยจะเป็น ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะครับแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีหกแต้ม รั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนอันดับที่สองเป็นอาร์เจนตินาแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับที่สามเช็กเกียแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสองแต้มอันดับที่สี่สโลวีเนีย แข่งสองแพ้สองแมตช์นะครับมีหนึ่งแต้มเพราะว่าสโลวีเนียเนี่ย แพ้ให้กับเช็กเกียไปสองต่อสามเซตนั่นเองนะครับทำให้กลุ่ม D เนี่ยนะครับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเข้ารอบชัวร์แล้วแน่นอนชัดเจนส่วนอาร์เจนตินากับเช็กเกียต้องแย่งกันเข้ารอบต่อไปนะครับซึ่งจะเข้าในฐานะแชมป์กลุ่มหรือว่ารองแชมป์กลุ่มก็มาดูกันและสำหรับกลุ่ม E F G H นะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยแข่งขันกัน ทีมละหนึ่งแมตช์ซึ่งแมตช์ที่สองคือวันนี้นะเพราะฉะนั้นยัง confirm ไม่ได้ว่าทีมไหนจะเข้ารอบตกรอบนะครับ อ่ากลุ่ม E อันดับหนึ่งเป็นตุรกีแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับที่สองเป็นแคนาดาแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับสามอันดับสี่นะครับเป็นบัลแกเรียแล้วก็สเปนแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่มีแต้มส่วนกลุ่ม F ครับเป็นโดมินิกันกับจีนครับโดมินิกันเนี่ยรั้งอันดับที่หนึ่งแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับที่สองจีนแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่สามเป็นเม็กซิโกแล้วก็อันดับที่สี่เป็นโคลอมเบียแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่มีแต้ม กลุ่ม G เยอรมนีรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับสองเป็นโปแลนด์แข่งหนึ่ง ชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับที่สามอันดับที่สี่เป็นเวียดนามแล้วก็เคนยาแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่มีแต้ม ส่วนกลุ่ม H ญี่ปุ่นรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มอันดับที่สองเป็นเซอร์เบียแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้มนะครับแล้วก็ อันดับที่สามอันดับที่สี่เป็นแคเมรูนแล้วก็ยูเครนแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่มีแต้มอันนี้คือตารางคะแนนล่าสุดครับ ทีนี้เรามาดูอันดับโลกกันครับขอเสียงปรบมือให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันหน่อยครับก็บวกเข้ามาอีก สิบเอ็ดจุดห้าสอง คะแนนนะหลังจากที่ไทยเราสามารถเอาชนะสวีเดนไปได้สามต่อศูนย์เซตครับตอนนี้ทำให้อันดับโลกของทีมชาติไทยพุ่งขึ้นมานะครับจากตอนแรกเนี่ยอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกนะ ซึ่งหล่นตามที่แข่งขันกันมาตั้งแต่ วี เอ็น แอล นะฮะแล้วก็ ค่อยๆขยับขึ้นมาล่าสุดพุ่งขึ้นมาถึงอันดับที่สิบแปดของโลกตอนนี้ครับมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่ คะแนนครับโอ้โห ก็ อีกประมาณ สี่ห้า ขั้นก็กลับไปที่เดิมแล้วนะสำหรับทีมชาติไทยของเรามาเอาใจช่วยกันคะแนนมันก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขอให้ขยับขึ้นไปอันดับที่ดีกว่าเดิมให้ได้นะครับ ถ้าแมตช์การแข่งขันระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับถ้าเจอกันเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างคะแนนบวกลบนะ ก็ แอดมินขอย้ำว่าแข่งวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนลิงก์การถ่ายทอดสดอะไรต่างๆถ้ามี จะแปะเอาไว้ให้เพิ่มเติมนะครับไทยเราถ้าเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้เนี่ยนะฮะคะแนนจะบวกเยอะนะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์อันดับที่เก้าของโลกครับไทยเราสิบแปดของโลกตอนนี้ ซึ่ง คะแนนนะครับ ถ้าเราเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้สามต่อสองเซตเนี่ยจะบวกไป สิบสองจุดสองสี่ ถ้าชนะสามต่อหนึ่งเซตจะบวกไป สิบห้าจุดสามเจ็ด แต่ถ้าชนะสามต่อศูนย์เซตเลยนะครับจะบวกไป สิบแปดจุดสี่เก้า คะแนนเลยทีเดียวครับ ทีนี้ถ้าเราแพ้เนเธอร์แลนด์สองต่อสามเซตจะโดนลบไปเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสองหก ถ้าแพ้หนึ่งต่อสามเซตจะเดินอาจจะเดินลบไป สามจุดสามแปด อ่ะถือว่า ระดับกลางๆนะแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ศูนย์ต่อสามเซตจะโดนไปถึง หกจุดห้าหนึ่ง คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับก็มาเอาใจช่วยทีมสาวไทยกันนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะแมตช์การแข่งขันที่เจอกับเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ก็กว่าที่จะชนะสวีเดนมาได้ก็สามต่อสองเซตหืดขึ้นคอนะครับเพราะฉะนั้นไทยเราถล่มสวีเดนไปถึงสามต่อศูนย์เซตเนี่ยไม่ธรรมดาถ้าเราใช้ line up ตำแหน่งที่โค้ชวางไว้ในการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่น แบบสวีเดนเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็ มีเหนื่อยมีลำบากเหมือนกันนะก็มาวัดกันว่าทีมไหนจะแน่กว่ากันนะครับเนื่องจากว่าเป็นการชิงแชมป์โลกเนี่ยแน่นอนว่าแท็กติกการเล่นนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจัดเต็มกันมาแน่นอนครับ สำหรับ line up ที่ไทยใช้กับสวีเดนนะฮะ ก็จะมีชัชชุออนหมายเลขสิบเก้า พรพันธ์หมายเลขสามเป็นมือเซตนะครับชัชชุออนเป็นหัวเสา วิมลรัตน์ไก่เป็นบอลเร็วเบอร์ยี่สิบเก้าทัดดาวเบอร์ห้านะครับเป็นบอลเร็วแล้วก็พิมพิยาเป็นบีหลังเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็มีสศิภาพร เบอร์สิบเอ็ดเป็นหัวเสาคู่กับชัชชุออนอ่ะนี่คือ line up ที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้เล่นลงตัวแล้วก็เข้ากันดีมากๆรวมถึงเสถียรภาพระบบทีมค่อนข้าง work เลยนะครับ ทีนี้มาดูที่การแข่งขันไทยเจอกับสวีเดนที่เอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ถ้าเกิดว่าเรามองคะแนนสถิติหลังจบการแข่งขันครับในเรื่องของเกมรุกหรือว่า Attack ไทยเราทำไปห้าสิบสามสวีเดนสามสิบเก้าบล็อกไทยเราได้สี่สวีเดนได้เจ็ดนะครับไม่ห่างกันมากนะแล้วก็ในเรื่องของเกมเสิร์ฟครับไทยเราเสิร์ฟ ace ไปถึงห้าสวีเดนสองนะครับเปอร์เซ็นต์ error ก็ไม่ค่อยมีทีมไหนทำเสียนะครับ สวีเดนทำให้ไทยสิบสามไทยทำให้สวีเดนสิบสองส่วนในเรื่องเกมขุดบอลไทยมาเหนือเมฆกับสวีเดนมากๆเลยนะครับไทยขุดไปหกสิบห้าสวีเดนห้าสิบเอ็ดเท่าๆกับในเรื่องเกมรุกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับการแข่งขันกับสวีเดนของสาวไทยเรานะ ทีนี้ผู้ที่ทำแต้มได้สูงสุดของแมตช์นี้ครับเป็นบีมพิยากกรำบีหลังของไทยครับทำไปยี่สิบสามแต้มจากเกมรุกยี่สิบเกมบล็อกหนึ่งแล้วก็เกมเสิร์ฟอีกสอง อันดับสองเป็นทัดดาวนะครับสิบเอ็ดแต้มจากเกมรุกสิบนะแล้วก็ เกมบล็อกอีกหนึ่ง แล้วก็จะมีชัชชุออนสิบแต้มครับจากเกมรุกล้วนๆฮะถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับชัชชุออนแล้วก็ศศิภาพรทำไปเก้าแต้มจากเกมรุกเจ็ดแล้วก็เกมเสิร์ฟอีกสองศศิภาพรถือว่าลูกเสิร์ฟทำให้สวีเดนรวนเหมือนกันนะไก่วิมลรัตน์ทำไปห้าแต้มจากเกมรุกสี่บล็อกหนึ่ง พรพันธ์ทำไปสี่แต้มจาก การเล่นจังหวะสอง สองแต้มนะครับแล้วก็บล็อกหนึ่ง เสิร์ฟอีกหนึ่งนะครับนี่คือคะแนนสาวไทยเราเรามาเจาะที่คะแนน Attack หรือว่าเกมรุกกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทัดดาวหน่อยครับโอ้โห เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำไปในสิบแต้มนะแล้วก็ error แค่หนึ่งนะครับมีโอกาสทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งครับเปอร์เซ็นต์ฟ้องที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหสุดยอดเป็นบอลเร็วที่ ทำได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็นแมตช์ที่ไม่ธรรมดาของทัดดาวแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่ามากสำหรับแมตช์นี้นะครับเกือบไม่พลาดเลยนะแล้วก็พิมพิยาวันนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จสูงมาก ถึง สี่สิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่ง มีโอกาสสามสิบหกครั้งทำไปยี่สิบแต้ม error แค่สามเท่านั้นนะฮะอีกสิบสามเนี่ยอาจจะตีไม่ตายบ้างนะฮะอาจจะหยอดบ้างแล้วก็ คือเรียกง่ายว่าตบแล้วไม่ได้แต้มคือทางด้านสวีเดนเซฟได้ไม่ว่าจะเป็นการขุดบอลหรือว่าเซฟบล็อกนะ ส่วนชัชชุออนครับมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด ครับมีโอกาส ยี่สิบหก ครั้งทำไป สิบ แต้ม error สี่นะครับไม่ประสบความสำเร็จ สิบสอง นะ แล้วก็ คนอื่นๆก็ถือว่าทำได้ดี พรพันธ์นี่ตัดสินใจเล่นจังหวะสองนี่ก็คือทำแต้มได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นของทีมชาติไทยนะครับเกี่ยวกับเกมรุกแล้วก็คะแนนบุคคลก็ขอชื่นชมทุกคนนะครับช่วยกันเล่นได้ดีมากๆเลยเกมนี้เป็นเกมที่เซอร์ไพรส์คนไทยแล้วก็ฟอร์มการเล่นสาวไทยนี่โอ้โหกลับมาดุดันมากๆถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้นะครับผมบอกเลยว่า งานหนักของหลายๆทีมที่จะเจอกับสาวไทยต่อไปครับ ทีนี้หลังจบการแข่งขันฮาร์กอ่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสวีเดนตัวเก่งนะครับเบอร์สิบนะฮาร์กเนี่ย เขาให้สัมภาษณ์นะฮะในช่วงจังหวะที่มีการขอสัมภาษณ์นะเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าน่าทึ่งแล้วก็ มหัศจรรย์ในการเล่นมากแล้วเขาก็ทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเชียร์มันสุดๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่น ได้ของขวัญจากแฟนๆไทยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นกางเกงช้างลูกอมไทยแล้วก็กระโปรงกระเป๋าหลายอย่างนะครับหากได้จากแฟนๆวอลเลย์บอลไทยรู้สึกประทับใจมากไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนที่ต้อนรับอบอุ่นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งฮาร์กเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรเลยนะครับ ก็เป็นหมายเลขสิบของสวีเดนเป็นตัวเก่งเลยครับทำไปเยอะเหมือนกันนะ top score สำหรับการแข่งขันกับไทยเรานะฮาร์กก็ช่วยทีมเต็มที่แล้วแต่ว่า ทีมไทยเราเหนียวจริงๆนะครับซึ่งฮาร์กก็ชมเลยว่าทีมไทยเนี่ยเล่นได้อย่างอัศจรรย์จริงๆเล่นได้ดีมากนะขอชื่นชม ที่เราแพ้ทีมไทยไปเนี่ยนะครับโอ้โห เขาบอกว่าไทยเรานี้ สุดจัด ไม่ว่าจะเป็นเกมรับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกนะครับทำให้สวีเดนนี่คือไปไม่เป็นจริงๆนะแล้วก็ชื่นชม ประทับใจบรรยากาศการเชียร์ของเกมและคนไทยมากๆเลยอันนี้คือฮาร์กวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสวีเดนเบอร์สิบนะครับก็ต้อนรับอีกนะครับถ้าเกิดว่าฮาร์กจะมาเที่ยวไทยเรานะอ่านี้เป็นรายละเอียดการแข่งขันทั้งหมดครับคุณผู้ชมมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ